Hello? Baby, don't you cry now. What's the time now? It's goodbye, my baby. Hold me in your arms just like you do.
กลับมาอีกแล้วจ้ากับดูแลรีสอร์ทที่เชียงใหม่แบบประสบการณ์เป็นศูนย์ อี พี สี่ อ่ะเห็นตอนเปิดคลิปไปนะคะ ก็วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวอีกเหมือนเดิมนะ เพราะว่าจะได้แนะนำลูกค้าได้นะคะ เวลามาพักที่เฌอธารโฮมสเตย์เนี่ยสามารถไปเที่ยวที่ไหนใกล้ๆได้บ้างนะ ตื่นเช้ามาวันนี้น้ำใสไหลเย็นน่าเล่นเหมือนเดิมนะคะ ใครที่มาพักที่เฌอธารนะ ก็จะบอกว่าทุกห้องเนี่ยติดลำธารหมดเลยนะคะ สามารถลงเล่นน้ำได้เลยนะ แล้วก็มุมเล่นน้ำเนี่ยมีเยอะมากๆนะคะสำหรับที่พักที่นี่แล้วก็เป็นมุมที่ private เป็นส่วนตัวด้วยนะ จากนั้นนะคะก็ขับรถออกมานะ วันนี้มี plan ว่าจะไปคาเฟ่ที่หนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากรีสอร์ทเฌอธารเลยนะคะ เพียงแค่ เจ็ด กิโลเมตร สิบ นาทีเท่านั้นนะ ใครมาเส้นนี้จะบอกเลยว่าร่มรื่นมาก ขับง่ายนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีสุดๆ แป๊บเดียวก็มาถึงที่นี่แล้วค่ะ First Valley Coffee นะคะ เป็นร้านคาเฟ่ที่บอกเลยนะทุกคนมาแล้วห้ามพลาด เพราะอยู่ไม่ไกลจากเฌอธารด้วยนะคะ แล้วบรรยากาศคือโคตรดีอะทุกคนอ่ะวันไหนมีฝนเบาๆ ก็จะมีหมอกมาให้ชุ่มฉ่ำใจได้ประมาณเมื่อกี้นะคะ บอกเลยว่าหมอกเนี่ยฟุ้งตลอดที่ปุ่นมานั่งเลยนะ คือขนาดวันนี้ไม่ได้ฝนตกเยอะหรือแบบอะไรเลยนะ มันก็ยังมีหมอกให้เราได้เห็นนะทุกคนวิวดีมาก จะนั่งข้างในแล้วถ่ายรูปเห็นวิวหมอกด้านหน้าก็สวยไปอีกแบบนะคะอ่ะมาดูกาแฟกันบ้างนะ ที่นี่เขาจะกาแฟอร่อยนะทุกคน คือกาแฟเขาจะคั่วเองนะคะ จะมีตั้งแต่คั่วกลางไปจนถึงคั่วเข้มเลยนะคะ ถือว่ากาแฟหอมอร่อยเลยนะคะ แล้วก็เมนูมีหลากหลายด้วยนะ ใครคอกาแฟเนี่ยก็ห้ามพลาดที่นี่เลย บรรยากาศการตกแต่งก็จะดูแบบเป็นไม้ๆให้ feel แบบอบอุ่นนะคะ แล้ววิวก็คือแบบว่าเห็นวิวเขาล้อมรอบเราเลยอะคือมันเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะ แล้วที่นี่ก็อยู่ใกล้ๆกับ King Kong Zipline ด้วยนะคะ ใครจะมาเล่น zipline เนี่ยก็สะดวกมากๆ แล้วที่สำคัญใครมาพักเฌอธารก็มาเล่น zipline ที่นี่ได้นะ แล้วก็มี zipline ที่อื่นๆอยู่ใกล้ๆอีกเพียบเลยค่ะ ตอนนี้นะคะปุ่นก็ศึกษาที่เที่ยวใกล้ๆค้นพบว่ามีที่เที่ยวอีกเยอะเลยนะ ที่ใกล้เฌอธารแต่ว่าที่นี่นะมาดูบรรยากาศกันก่อนทุกคน
ฉันชอบแต่บอกรักคุณทุกครั้งที่ได้สบสายตา คุณรู้ไหมฉันชื่นชมคุณทุกครั้งที่หันมา ไม่รู้คุณได้ยินบ้างไหม คำว่ารักลอยอยู่ไม่ไกล ที่ออกมาจากหัวใจคนคนหนึ่ง คำว่ารักแรกพบฉันเชื่อแล้วตอนเราสบสายตา และได้รับการพิสูจน์แล้วตอนที่คุณหันมา ไม่รู้คุณนั้นจะเชื่อไหม แต่ว่าฉันนั้นเชื่อหมดใจ
อ่ะให้ภาพเล่าบรรยากาศไปเลยนะคะ คือจะไม่พากใดๆทั้งสิ้น เพราะบรรยากาศมันดีมากจริงๆทุกคน คือใครมาที่นี่แล้วคิดว่าไม่มีหมอกเนี่ย มาดูหมอกได้ใกล้ๆไม่ไกลเลยนะคะ แล้วบรรยากาศก็ดี กาแฟอร่อย ต้องบอกเลยนะว่าคาเฟ่นี้เป็นอีกหนึ่งที่ที่ห้ามพลาดเลย จะบอกว่าใครที่ยังไม่เคยมาเที่ยวย่านปางไฮอ่ะอยากให้ลองมานะคะ เป็นที่ที่อาจจะยังไม่แมสมากนะ แต่บอกเลยว่าธรรมชาติรอบๆอ่ะมันฮีลใจได้ดีมากทุกคน บรรยากาศคือแบบสงบร่มรื่น อากาศเย็นตลอดปี แล้วก็คือแบบมีความเป็น private แล้วก็ปุ่นว่ามันเป็นหมู่บ้านที่น่ารักมากๆเลยนะ ปุ่นหลงรักที่นี่ตั้งแต่ยังไม่ได้มาดูแลรีสอร์ทที่นี่เลยนะ และมันก็เหมือนการ manifest อย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้ปุ่นก็ได้มาอยู่ที่นี่เพื่อที่จะดูแลรีสอร์ทที่นี่นะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบไม่ได้คาดคิดมาก่อน แล้วก็ประทับใจมากๆเลยค่ะ ในคลิปต่อๆไปนะคะ ปุ่นก็จะมาแนะนำที่เที่ยวรอบๆรีสอร์ทของเฌอธารเลยนะ เพราะมันมีอีกหลายที่ที่สวยๆอยากแนะนำมากๆ ฝากติดตามด้วยนะคะ